สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านเข้าสู่ช่อง starhora amulet นะคะ ดาวฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง YouTube และเพจ Facebook ดูดวงกับหมอดาวพยากรณ์ด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการเปิดไพ่ดูดวงของชาวราศีสิงห์หรือลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายน 2563 ดวงการงานเดือนนี้จะได้งานทำที่ไม่ได้อยู่กับที่ เป็นงานที่คุณได้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ สามารถตั้งตัวได้และมีอิสระในการทำงานมากขึ้น ดวงการเงินรายได้ดีแต่มีขึ้นมีลง แต่ส่วนใหญ่เดือนนี้ การเงินไม่ค่อยดีนัก ไม่ได้ตามเป้าที่วางไว้ อาจทำให้ค่อนข้างหงุดหงิดใจอยู่บ้างนะคะ ดวงความรักเป็นความรักความอบอุ่นที่ดีของคนในครอบครัว มีความห่วงใยกันและกันดี พร้อมฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปด้วยกัน เป็นคู่ที่ต้องคอยอยู่เคียงข้างกันไปนานแสนนาน ดวงสุขภาพ เดือนนี้หาเวลาพักผ่อนดูแลสุขภาพบ้างนะคะ เพราะคุณอยากทำโน่นนี่นั่นหลายๆอย่าง แต่สุขภาพร่างกายไม่ค่อยไหว หลายๆงานคุณจึงพลาดโอกาสที่จะทำมัน ยังไงก็รักษาสุขภาพตัวเองพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ สิ่งที่ชาวราศีสิงห์ปรารถนาจะให้สมหวังในเดือนนี้นั้น ก็ค่อนข้างจะได้สมหวัง โดยเฉพาะเรื่องงานจะได้เริ่มทำงานที่ตัวเองชอบ และมีความสุขในการทำงานมากขึ้น เดือนนี้ให้ระวังเรื่องงานที่คุณปรารถนาจะทำให้ดีๆ เพราะมีคู่แข่งเยอะที่เขาอยากได้งานนี้ คุณต้องกล้าตัดสินใจเลือกว่าจะรับงานหรือไม่รับ เพราะโอกาสอยู่ที่คุณเลือกเท่านั้น ต่อให้ใครใช้อุบายยังไง เพื่อจะเอางานชิ้นนี้ไป แต่ถ้าคุณรั้นที่จะรับ ดวงงานก็ได้คุณ ขอเพียงคุณเชื่อมั่นก็พอ สำหรับเดือนนี้ดาวขอทำนายแบบกระชับนะคะ เดือนหน้าสัญญาว่าจะดูให้ละเอียดกว่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ